ส่วนโครงการภาครัฐนะที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเราก็สนับสนุนไม่ใช่เพิ่งหนุนหนุนมาตั้งนานแล้วแต่รัฐบาลชุดที่ผ่านมาเนี่ยไม่ยอมทำ
อืม
เหมือนท่านผู้ชมก็รู้สึกอะเอ๊ะทำไมไม่ทำตั้งนานแล้ว
ทำสิ ทำไมไม่ทำ
บางคนเนี่ยลำพึงเลยนะ
ว่า
นายกนั้นหนูเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนมาทำไมไม่ทำอันนี้ตั้งนานแล้ว
ชอบจัดเลย
นะคนละครึ่ง plus ครับ
คนละครึ่งพลัส
นะวันนี้นายกอนุทินชาญวีรกูลให้สัมภาษณ์ คือระหว่างที่เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายฝ่ายเศรษฐกิจก่อนนะ
อืม
ครม.เศรษฐกิจ
ค่ะ
เนี่ยช่วงแรกนะก็ได้มีการหารือในที่ประชุม
ค่ะ
นะว่ามีการรายงานเรื่องสำคัญสำคัญใหญ่ๆที่กำลังขับเคลื่อนเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจมีเรื่องอะไรบ้างนะก็พูดถึง ผลบวกจากโครงการคนละครึ่ง plus ที่เพิ่งเริ่มดำเนินการไปช่วงแรกเองนะฮะก็ปรากฏผลอย่างชัดเจนได้รับเสียงตอบรับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงสะท้อน กลุ่มชายขอบกลุ่มเปราะบางนะที่ตกหล่นรวมไปถึงเกษตรกรที่รับผลกระทบจากราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำ อันนี้นายกก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดูแล อย่าให้ตกหล่น นะอย่าให้คนเหล่านี้รู้สึกว่าไม่ได้รับการดูแลเพราะนี่คือพี่น้องประชาชนคนไทยเหมือนกัน นะกลุ่มเปราะบางจริงๆก็จะมีบัตรลุงตู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่บางคนไม่มีไงเอ้ยทำไมไม่มีได้ก็ต้องไปช่วยดูหน่อย
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำอย่างมันสำปะหลังนะ นายกอนุทินยังได้มีการพูดถึงคนละครึ่ง plus โดยตรงด้วยนะโดยขอบคุณนะขอบคุณมือทำงานนะอันนี้ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานนะ คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาส
อืม
รัฐมนตรีคลัง
ค่ะ
นะนี่นายกพูดในที่ประชุมเลยนะ
ในสัปดาห์ที่แล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่าน เอกนิตินะครับซึ่ง มีการได้ เริ่มดำเนินนโยบาย คนละครึ่งพลัสนะครับซึ่งทำให้เกิด ความรู้สึกเกิดกำลังใจ ที่ดี กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้ว เราลงไปพื้นที่ที่ไหนก็ได้รับ เสียงที่ เขารู้สึกเขามีความสุขแล้วก็เขา มีความเต็มใจที่ที่ ดีใจและเต็มใจที่ได้ ใช้ เงินคนละครึ่งนะครับซึ่ง ผมก็รู้สึกว่ามันมันมันเป็นการสร้างความคึกคักเข้ามาในระบบเศรษฐกิจก็ได้ดูจากตัวเลขแล้วก็ได้มีการใช้เงินอยู่มากพอสมควรนะครับเมื่อรวมกับของภาครัฐที่ ผสมเข้าไปอีกหนึ่งเท่าเนี่ยก็จะทำให้ระบบการหมุนเวียนของเม็ดเงินเนี่ยได้ กระจายไปทั่วประเทศนะครับก็มีเรื่องที่อยากจะฝากคณะทำงานหน่อยก็คือว่า ในขณะที่ได้พบกับหลายท่านก็มีอีกหลายท่านที่ ก็ต้องเห็นใจและต้องหาวิธีแก้ไขเขาเพราะไม่ใช่ความไม่ใช่ความผิดของเขาสักทีเดียวก็คือเข้าไม่เข้าไม่ได้ นะครับที่ผมบอกคำว่าทั่วถึงอันนี้อาจจะต้องต้องต้องกลับมาอยู่เป็น เป็นหลัก การดำเนินการของเราเพราะว่า ไอ้ตรงนี้มันเหมือนลักษณะ first come first serve ไปหน่อยนะครับแล้วคนที่มี ความรู้ด้านการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารนะครับเข้าใจในเรื่องของ telebanking อะไรต่างๆเขาเขาเขาก็จะเข้าไปถึงก่อน นะแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ที่ เป็นเขาเรียกเป็นกลุ่ม ชายขอบหรือกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับ เขายังไม่สามารถเข้าไปถึงได้อย่างอย่างทั่วถึงก็ยังต้องใช้การช่วยเหลือเป็นมากในการเข้าไป รับนโยบายนี้ซึ่ง ผมก็ว่าถ้าผมเป็นเขาผมคงใจเสียเหมือนกันที่เข้าไปไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องต้องฝากท่านเราท่านก็ต้องหาวิธีแก้ไขซึ่งก็มีเรื่องที่
อ่านี่ฮะที่เปิดเผยในที่ประชุมครม.เศรษฐกิจนะครับ นอกจากนี้นายกยังได้ย้ำว่าให้หาทางแก้รวมเอากลุ่มประชาชนที่พลาดโอกาสรอบแรกคือลงทะเบียนไม่ทัน ยี่สิบ ล้านคนแรกเนี่ยกลับมาในเฟสสองเพื่อให้ได้รับการดูแลจากรัฐบาลอย่างทั่วถึงมากที่สุด แล้วก็นอกจากนี้ยังได้สั่งการให้ผู้ว่าทั่วประเทศเพราะว่าในฐานะมทหนึ่ง ให้หาทางลงพื้นที่ไปแนะนำช่วยเหลือประชาชนกลุ่มนี้ซึ่งเข้ายังไม่ถึงสิทธิ์มีปัญหาการลงทะเบียน ไปดูที่ติดขัดอะไรไปช่วยเขาได้ยังไงรวมไปถึงร้านค้าให้เร่งร้านค้ารายเล็กรายน้อยที่ยังไม่เข้าโครงการเนี่ยจะได้ไม่พลาดโอกาสได้รับประโยชน์จากเม็ดเงินกำลังซื้อที่รัฐบาลสนับสนุนแบบคนละครึ่งนะซึ่งคือมันคุ้มอ่ะในความรู้สึกของคนใช้ด้วยนะ
ค่ะ
ซื้อข้าวสารอย่างเงี้ย จ่าย ห้าสิบแต่ได้ของมูลค่าร้อยอย่างเงี้ย
อืม จ่ายครึ่งเดียว
นะเพราะฉะนั้นบางทีเคยซื้อหนึ่งกิโลก็ซื้อสองกิโล แม่ค้าที่เข้าโครงการก็ได้ประโยชน์ เห็นไหมเพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ขายที่เป็นรายเล็กรายน้อยจะได้ประโยชน์มากก็เลยอยากจะดึงเข้ามาเยอะๆอันนี้ก็เป็นข้อสั่งการของนายกในที่ประชุมวันนี้